กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง แม่อาวบองโอนกรุ๊ปกรุ๊ปคเนียนะครับ หลังเนื่องจากนะครับช่วงนี้นะครับผมในฟีด Facebook นะครับ บ่ทุเรียนกับอึ่งพี่น้องหลายแฮงนะครับผม แล้วก็มีคนคอมเมนต์มาว่านะครับ ตานายทำคลิปไร้สาระนะครับผม ผมก็เลยมาแบบมีสาระครับวันนี้ มาแบบมีสาระนะครับ ทุเรียนกับอึ่งนะครับ ช่วงนี้กำลังมาแรงในฟีด Facebook นะครับ ก็เลยพาทุกคนนะครับผมเดินทางจากชลบุรีนะครับ มาจันทบุรีนะครับ เพื่อจะมาพาพี่น้องทุกคนนะครับ เรียนรู้เรื่องของทุเรียนนะครับ ได้ข่าวว่าปีนี้มันแห้งแล้งนะครับ ทุเรียนทำไมรสชาติถึงไม่อร่อยนะครับผม วันนี้เราจะพามาชมที่สวนกันเลยครับ พวกมาฮอดพี่น้องเดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เพิ่งมาถึงเช้านี้นะครับผม นี่เจ้าของสวนนะครับ เตรียมทุเรียนไว้ให้นะครับ ลูกเดียว แต่ว่าหอมมากนะครับผม นี่ หลายคนบอกว่าทำคลิปไร้สาระ แต่วันนี้ผมจะมีสาระนะครับผม อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวไปชมกันนะครับผม มาครับพี่น้องมาชมกันนะครับผม นี่ตอนนี้เราก็ถึงต้นทุเรียน คือทุเรียนพันธุ์นี้นะครับ เป็นทุเรียนจันทบุรีนะครับผม เป็นทุเรียนพันธุ์เตี้ยนะครับ ดกมากนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยดูเนื้อครับผม มาดูกล้อง มาดูใกล้ นี่ หอมบ่พี่น้องนะครับ นี่นะครับผม ทุเรียนไร้หนามนะครับผม ที่จันทบุรีที่นี่ที่เดียวนะครับ คือผมมาเนี่ยเดินทางมาเพราะว่าอยากได้เมล็ดพันธุ์ไปปลูกด้วยนะครับผม แล้วก็จะเปิดศูนย์การเรียนรู้นะครับ เรื่องทุเรียนนะครับ ทุเรียนราคาแพงมากพี่น้อง และแล้งอย่างนี้ด้วยนะครับผม นี่มาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ ทุเรียนไร้หนามนะครับผม นี่ หนามจะไม่ค่อยมีนะครับพี่น้อง แต่หน่วยใหญ่แฮงครับผม อันนี้แค่ปลูกแค่ 1 ปีนะครับ ได้รับประทานเลยนะครับผม นี่ไม่ธรรมดาเหรอพี่น้อง